เงินบาท 19 ตุลาคม 2565 แข็งค่าที่ 38.09 บาท วันที่ 19 ตุลาคม นายพูนพานิชพิบูล นักกลยุทธ์ตลาดเงินตลาดทุนธนาคารกรุงไทยเปิดเผยว่า ค่าเงินบาทเปิดเช้านี้ที่ระดับ 38.09 บาทต่อดอลลาร์ แข็งค่าขึ้นเล็กน้อย จากระดับปิดวันก่อนหน้าที่ระดับ 38.12 บาทต่อดอลลาร์ โดยแนวโน้มค่าเงินบาท แม้ว่าภาวะเปิดรับความเสี่ยงของตลาดอาจช่วยชะลอการแข็งค่าของเงินดอลลาร์ และช่วยชะลอแรงกดดันฝั่งอ่อนค่าต่อเงินบาท แต่ทว่าเงินบาทยังคงเผชิญแรงกดดันจาก flow ธุรกรรมซื้อทองคำในจังหวะย่อตัว แรงซื้อสกุลเงินต่างประเทศ เช่นเงินเยนอย่างญี่ปุ่น จากฝั่งผู้ประกอบการรวมถึง fund flow นักลงทุนต่างชาติค่ะ เงินบาทอาจจะยังไม่สามารถแข็งค่าหลุดโซนแนวรับ 37.80 บาทต่อดอลลาร์ไปได้ จนกว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของปัจจัยอย่างชัดเจน เช่นเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงต่อเนื่อง หรือ fund flow นักลงทุนต่างชาติกลับเข้ามาซื้อสินทรัพย์ไทยมากขึ้น ทั้งนี้ในช่วงที่ตลาดการเงินผันผวนสูง จากความไม่แน่นอนของหลายปัจจัย เราคงแนะนำให้ผู้ประกอบการควรใช้กลยุทธ์ป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนที่หลากหลายมากขึ้น โดยเฉพาะการใช้ Options ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันความเสี่ยงได้ดีในช่วงที่ตลาดผันผวนหนักค่ะ